ไปดูโครงการขุดเจาะน้ำบาดาลและระบบประปาสำหรับแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในหลายชุมชนที่จังหวัดเชียงรายของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงการใช้งบประมาณและความคุ้มค่าด้วยเหมือนกันหลังจากพบว่าไม่สามารถใช้งานได้จนมีการแจ้งเบาะแสให้กับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเชียงรายไปลงพื้นที่ตรวจสอบล่าสุดก็พบว่ามีกว่าสิบแห่งค่ะที่ใช้การไม่ได้ติดตามกับคุณโกวิทบุญธรรมค่ะ
เขาเจาะนู่นเจาะก่อนนี่ปีหนึ่ง
สำนักงานปปช.
แล้ว
ประจำจังหวัดเชียงรายได้ลงพื้นที่บ้านใหม่ขัวแตะตำบลเมืองพานอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเพื่อตรวจสอบโครงการขุดเจาะน้ำบาดาลและระบบประปา
ตอนนี้เจาะเนี่ย
สกลชิมคำสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานบอกว่าโครงการดังกล่าวผู้ใหญ่บ้านได้ขออนุมัติงบประมาณจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อขุดเจาะหาแหล่งน้ำและก่อสร้างระบบประปา เดิมในหมู่บ้านมีระบบประปาภูเขาแต่ประสบปัญหาภัยแล้งทำให้มีน้ำไม่เพียงพอ โดยขุดเจาะด้วยความลึก ห้าสิบแปด เมตรระดับน้ำปกติ ห้า เมตรปริมาณน้ำ แปด ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
อ่าเป็นตาง ที่ผมบอกเป็นกระเทศน้ำอยู่นะครับว่าตอนนั้นก็ออกดีครับตอนตอนที่เป็นเทศนะครับ แต่หลังจากที่เสร็จจากระบบแล้วนะครับ มันก็ ตอน ใหม่ๆมันก็ใจดีครับ แต่ จู่ๆมาสักสิบกว่าวันเนี่ยมันก็หยุด ผมก็เลยแจ้งไปทางนั้น อบตนะเพื่อเป็น แก้ปัญหาเบื้องต้นกันเนาะ
สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเชียงรายยังได้ลงพื้นที่อีกหลายแห่งและยังพบว่ามีอีกหลายโครงการใช้งานไม่ได้
ได้รับทราบข้อมูลว่ามีการเจาะ บ่อบาดาลตั้งแต่ปี ห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ในจังหวัดเชียงรายมีอยู่ ห้าสิบห้า บ่อนะครับ แล้วก็ได้ทราบจากชมรมสตองในอำเภออื่นๆว่าบางอำเภอมันก็ไม่มีเหมือนกัน เลยเป็นผมเลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ ของสำนักงานรปชจังหวัดเชียงรายสามคนเนี่ยออกไปตรวจนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราตรวจมาแล้ว สองอาทิตย์ ตรวจได้แค่ ยี่สิบเจ็ด บ่อนะครับ ก็คือเกือบครึ่งหนึ่งละ แล้วก็จากการตรวจ ยี่สิบเจ็ด บ่อเนี่ยปรากฏว่ามีบ่อที่ ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยอยู่ สิบ บ่อนะครับ อีก สิบเจ็ด บ่อใช้ได้นะครับ
ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ยอมรับว่ามีการขอให้ตรวจสอบยืนยันว่าหลุมขุดเจาะบาดาลปัจจุบันสามารถใช้งานได้ทั้งหมดและมีการทดสอบตามหลักวิชาการมีการตรวจรับจากท้องถิ่น
ปัญหาที่มีก็คือบ่อบาดาลเนี่ยถ้าเราเจาะทิ้งไว้แล้วเราไม่ได้ใช้งานนานๆบางทีมันจะมีปัญหาเรื่องของการอุดตัน บางทีก็เรื่องของคุณภาพน้ำซึ่งเราต้องยอมรับว่าเวลาเราเจาะไปเนี่ยน้ำแต่ละพื้นที่เนี่ยคุณภาพมันไม่เหมือนกัน บางทีเราก็ไปเจอน้ำที่มีสนิมอย่างเงี้ยซึ่งถ้าถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆมันก็จะเกิดการอุดตันตามท่อรับน้ำที่เราใช้ อ่ามันก็ทำให้น้ำไม่เข้าบ่อได้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือมันอาจจะน้ำมันน้อยอยู่แล้วแต่เดิม ซึ่งเราอ่ะอันนี้คือด้วยความที่เราเจาะเสร็จแล้วเราไม่ได้ก่อสร้างระบบ เราก็เลยไม่ได้ทดสอบตั้งแต่ตอนนั้นว่าน้ำมันพอหรือไม่พอ
จังหวัดเชียงรายได้รับงบประมาณจำนวน ห้าสิบห้า โครงการ เป็นจำนวนเงิน สี่สิบสี่ ล้านบาท โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ดำเนินโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลเองทั้งหมด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนระบบประปาจัดซื้อจัดจ้างเอกชนดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้ชมรมสตรองจังหวัดเชียงรายตั้งข้อสังเกตการใช้งบประมาณ
เริ่มใส
และความคุ้มค่าของโครงการ
น่าจะฝนตกใส่เนาะพ่อเนาะ
โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน